ตอนนี้ก็มาเป็นศึกนะครับ พร้อม อืม เออ กดไลค์กดแชร์ แล้วว่าเราก็ต้องเตรียมตัวหนี ช่อง Mongkorn ห้าสี่หกวันนี้เราก็จะมาแกล้งน้องชายบีสามครับ
ก่อนห้าเดียว
นี่
ไปหากันไกลนะ
ได้ปะ เจอแน่ ไป เดี๋ยวผมพวกเราจะปาหินใส่อะไรไม่รู้นะไหนหินเล็กๆนี่ นี่ โอเค หินแถวนี้มันอยู่ไหนวะ
จะมา แก้แค้นนะ เนี่ย ไอ้อ้วนเนี่ย
มึงดูตัวเองก่อน
เดี๋ยวจะปาใส่มันให้ดูนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราจะขโมยของมันไปกัน นี่ปะ แล้วแต่ อันนี้มีค่ากว่า
รอแล้วนะครับไป โอ้เอาที่ ทำไรอ่ะ
อย่าลืมอันนี้มากกว่า
เฮ้ย ก็หินเนี่ยชนะทุกสิ่ง
เย็บ ไม่งั้นเจอลูกมะม่วงเข้าเบ้าตาแน่บอกไว้
อืม ของโดนไหม เออ
ไปเลย
เด้งหมูเด้งหมูเด้งมัมมา เด้งหมูเด้งหมูเด้ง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 หมูเด้ง
ปะ สิ่งนี้นะครับนี่เป็นดาวกระจายนี่ตีหัวมันได้ เฮ้ย มา มา ของที่ใหญ่กว่า มามามาดิ มามาดิ
ก็ใช่ไง
แหมมาดิมาปิดประตูดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิด พี่เอาลูก
อ่ะอยู่ไหนวะไอที
ออกมา
ไม้ตบไม้เบ็ดตกปลา
ออกมาเดี๋ยวนี้
ไม้เบ็ดตกปลาขอโทษครับ
มา
ปลาตรงกลางหัวแม่ง
เออ เออเอาเอา
ไปหาไม้ยาวผม
จะหาไหม เออ
ไอ้ยาอันนี้ของจริง
อืมไม่โดนอีกเหรอไม่โดนไม่โดน มาดิมาดิ
เอ้ยมึงอยากมึงนะอยาก
สน มา เน่
หินนี่สวยมากเลยนะ นี่ หมูเด้งสวยมากนะ
มา มา ยับ มา ลงไป อย่า
ของใครอันเนี้ย
ไม่รู้ เฮ้ย
เอ้ย
อืม
ใจเย็น
อืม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 เป็นไร ฮะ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  นี่อืม อืม กวนนี่นะกวนนี่ มา มาดิ มาดิโอ้โอ้ยโอ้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  โอ้โอ้ย อุ้ย
นักปลาหอกเก่า
ใช่ ตอนนี้ก็มาเป็นศึกนะครับพร้อมอืม เออเดี๋ยวผมจะเสริมกำลังด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับ อ่ะอืม เสริมอีกแรง เกือบโอ้ยตอนนี้มันเริ่มจริงจังแล้วนะ จริงจังอืม เอาเอ้ยเฮ้ย ของฟรีของฟรี อยู่ไหนอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็สตาเออ เออที เฮ้ย ตอนนี้มันอยู่กับตรงนู้นท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นไงบ้างอะ มะม่วง มะม่วงชนะทุกสิ่ง อืม มาเด้ มะม่วง ไปไหน ได้ตอนนี้มันก็กำลังมานะตรงนู้นเลย ใช่ไหมตอนแรกอะมันจะถือไม้ใหญ่มาปั่นจักรยานมาไล่พวกเราแต่ตอนนี้เราหนีมาตรงนี้เฮ้ยนี่ไงหินลูกกลมๆเนี่ย เต็มเลย
มันดักว่ะ
ดักไหน ดักทางไหน
ดูเองดูข้างหลังเนี่ยข้าดูข้างนี้
ได้ได้ได้ แต่แต่ถ้าหากว่าเราวิ่งหนีอาจจะเร็วกว่าเพราะว่ามันปั่นจักรยานแล้วแถมมันมันไม้ใหญ่ควบคุมยาก เนี่ย ขึ้นต้นไม้นี้ได้เลย มันน่าจะอยู่แถวแถวนู้นแหละเพราะไงมันดักแถวนู้นแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ข้างหลังเรา อันนี้มันเป็นซอยข้างหน้ามันไม่มีทางมาเพราะเรามองตลอดเวลา
มันไปดูข้างหน้าไว้
มันยังอยู่ศาลาอยู่เลย เคยเห็น เออ
ไหน
ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าเราเห็นจริงๆนะ ตรงศาลานู่นนะ เนี่ยมันยังอยู่เลย
มี
มี
ดูฝั่งนู้น
เนี่ยกูเห็นเนี่ย
เออ ฮะ อะไร
อะไรวะ
พูดอะไรวะ อยู่สงครามแล้ว
อ๋อ โอเค
หลังจากคลิปนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะครับอยู่สงครามกันก็
เวลา ใช่
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มา แล้วก็เป็นการแกล้งเพื่อนที่แรก
อ้าว โอ้ยังไม่หยุดอ่ะ
ไหนบอกว่าอยู่สงคราม อะไรคือ
อืมเอ่อโทนี่บอกว่าเริ่มสงคราม
อ้าว
ก็จะเปิดสงครามกับพวกเรา
ไปแล้ว อุ้ยกดไลค์กดแชร์แล้วว่าเราต้องต้องเตรียมตัวหนี